สวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพาคุณผู้ชมชาวบ้านและสวนทีวีไปดูบ้านคุณเตยหน่อยนะครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ครับผม ขออนุญาตนะครับ
ครับเชิญครับ
โอ้สไตล์แบบน่ารักมาก คุณผู้ชมครับก่อนอื่นขอแนะนำก่อนนะครับ บ้านสวยวันนี้เนี่ยเราพามาบ้านของคุณเตยนะครับเป็นทั้งเจ้าของบ้านเป็นนักออกแบบด้วยจากบริษัทวิทินายสตูดิโอ
ครับผม ครับ ครับผม
เป็นบริษัทของคุณเตยเองนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เกิดมาจากความต้องการที่ให้สมาชิกทุกคนในบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ชอบ ได้ทำกิจกรรมที่ใช่นะครับงั้นให้คุณเตยเล่าให้ฟังก่อนว่าโจทย์ยังไงบ้าง
ก็คือเหมือนบ้านเนี้ยจะเป็นบ้านที่แบบได้พื้นที่เปล่ามาจากคุณแม่ป่ะครับเราอยู่ในบ้านในเมืองมาตลอดแบบบ้านตึกแถวเราคิดว่าถ้าเกิดมีบ้านเนี่ยเราอยากได้บ้านครึ่งหนึ่งสวนครึ่งหนึ่งก็เลยพยายามแบ่งสัดส่วนบ้านก่อนแล้วก็ในช่วง
อืม
time period เนี้ยพ่อแม่เขาก็แบบเกษียณพอดีก็เลยอยากให้พื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านที่ทุกคนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นโจทย์หลักๆคืออยากให้แบบเหมือนครอบครัวอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับเรียกว่าอยู่กันหลายเจน มีทั้งคุณลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวา
ใช่ครับ
ผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่กำลังพอดีเนาะ
ครับ
แล้วพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบครับโดยประมาณ
สองร้อยห้าสิบงั้นเรามาเริ่มกันที่ห้องแรกของเราก่อนเลยนะครับเปิดมาตรงนี้เนี่ยห้องนี้จริงๆแล้วฟังก์ชันมันคืออะไรครับ
ครับ ครับ ก็คือตอนแรกมันจะเหมือนแบบคล้ายๆแบบพื้นที่แบบก่อนเข้าบ้านที่จะเป็นพื้นที่แบบกรองพื้นที่ก่อนแล้วก็แบบเป็นแบบพื้นที่ลำลองให้มีแขกเข้ามานั่งชิลๆก่อน
ฮะ แต่พื้นที่มันใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่พอมันใหญ่แล้วก็คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยงั้นเปลี่ยนเป็นแบบมีที่ให้เขาแบบวาดรูปไหมพอเป็นโพลีคาร์บอเนตมันก็มีแสงธรรมชาติภาพสีมันก็จะไม่เพี้ยนก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับพ่อเขาก็เลยให้เป็นพื้นที่ของพ่อด้วย
ครับ อืม อ๋อคุณพ่อชอบทำงานศิลปะด้วย
ใช่ครับ
คุณพ่อเป็นวิศวกรด้วย
ใช่ครับ
ก็คือคุณเตยเป็นสถาปนิกคุณพ่อเป็นวิศวกร
ใช่
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ
นี่แหละความเจ๋งของบ้านหลังนี้
<chuckles>
โอ้โห บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าโปร่งมาก มันดูโปร่งจริงด้วยความเป็น open plan เนาะแล้วก็แสงเนี่ยรอบทิศทางเลยอะครับ
ครับผม ครับคืออยากให้ทุกคนอ่ะต้องมาอยู่รวมกันในเวลาที่เป็นเวลาส่วนกลางแบบกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วแบบจะมีมุมพอไว้ให้แบบพ่ออยู่ตรงนู้นแม่อยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ <laughs> อยู่กันได้แบบไม่เบื่อ
ใช่ก็คือบังคับให้เจอกันหน่อย
จริงนะผมรู้สึกว่าครอบครัวเดี๋ยวนี้พอต่างคนต่างอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
มันเหงาเหมือนกันเนาะ
ครับ
ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันมันก็ควรจะมีพื้นที่ให้เราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แต่กิจกรรมในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นกิจกรรมเดียวกันก็ได้
ใช่ ใช่
อาจอย่างโซนเปียโนตรงนี้เป็นของ
ใช่ น้องสาวกับคุณแม่ครับ
หรือใครทำกิจกรรมห้องทานข้าวก็ก็ยังพูดคุยทักทายกันได้อยู่
ใช่ใช่ครับ
หรือห้องนู้นที่เป็นห้องคุณพ่อวาดรูปอะ
ใช่
จริงๆเปิดประตูก็สื่อสารกันได้เลย
ใช่ครับผม
และการทำให้มันเป็น double space ตรงนี้ครับ
ก็คืออยากให้ตรงเนี้ยมันมีแสงธรรมชาติเข้ามาทั้งวันตั้งแต่เข้ามาจากข้างหน้าจะมีแบบพื้นที่เล็กแล้วค่อยมีมันระเบิด space ข้างใหญ่ให้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าแบบมันมีความขยายตัวบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพื้นที่แบบเชื่อมของชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ อืม ซึ่งห้องนี้เป็นห้องของ
ห้องผมเองครับ
อ๋อคุณเตยเอง
ใช่
ก็คือวันไหนที่อยู่ในห้องเนี่ยตอนเช้าๆเราสามารถเปิดมาชะโงกมาพูดคุยกับคุณพ่อแม่ที่ด้านล่างได้เลยโหมันถูกเชื่อมถึงกันหมดจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือกระจกรอบด้านจริงๆอ่ะบ้านคุณเตยอ่ะให้ลมมันถ่ายเทได้สะดวกด้วยไหมครับ
ครับ ใช่ครับคือแบบมาอยากให้แบบบ้านเนี้ยครับระบายอากาศได้ดีถ้าเกิดเรียนมันก็แบบ cross ventilation นี่คือให้อากาศเนี่ยมันไหลแล้วก็แบบถ่ายเทได้ดีอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้มันแบบเย็นได้แล้วแบบเปิดแอร์น้อยสุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ซึ่งจริงวันที่เรามาถ่ายกันเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เปิดแอร์ทุกห้องห้องนี้ไม่ได้เปิดเลยแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนเลยอะ
ครับ ครับผม
ลมมันถ่ายเทอยู่ตลอดเวลาจริงๆที่เราเห็นพัดลมอยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การระบายมันดีขึ้นด้วยป่ะฮะ
ใช่ครับในถ้าเกิดในวันที่มันอบอ้าวอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวแบบอัดลมให้มันแบบออกไปตามช่องต่างๆที่วางไว้ใช่แต่สิ่งที่เราก็ต้องทำคือช่องลมที่มันตรงกันแต่ว่าลมจากข้างหลังจะพัดผ่านข้างหน้าผมมาเชื่อว่าถ้าช่องลมมันตรงกันประมาณนึงอะยังไงอะมันก็จะมีลมถ่ายเทครับผม
รีดมันออกไป ครับ มันถ่ายเทดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำ cross ventilation ให้ดีเนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ที่การออกแบบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญนะผมว่าเมืองไทยที่อากาศร้อนตรงนี้ช่วยได้และทำให้เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ทั้งวันด้วย
ใช่ ครับ ครับผม
นะครับ เมื่อกี้เราคุยกันมานะคุณผู้ชมครับก็คือคุณเตยบอกว่าตอนที่ยังไม่มีโต๊ะกินข้าวเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่ามันเพดานมันเตี้ยไปแล้วฮะ
อืม เตี้ยใช่ครับแต่พอแบบว่าเอาสเกลแบบเฟอร์นิเจอร์เข้ามาจับแล้วก็เขารู้สึกว่าเออมันก็ดูอบอุ่นดีนะมันแบบไม่ได้แบบเตี้ยกดตัวเราขึ้นไปแล้วพอมันมีหน้าต่างแล้วพอต้นไม้มามันก็รู้สึกว่าพื้นที่มันขยายออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันก็รู้สึกว่าโปร่งขึ้นแต่เข้าใจได้นะเพราะว่าเรานั่งตรงมุมโซฟาตรงนี้มันจะโปร่งจริงๆอ่ะพอมาตรงนี้มันก็เริ่มเห็นเพดานเห็นอะไรแล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าพอเรานั่งตรงนี้จริงๆระยะทุกอย่างมันมันพอดีหมดเลยเพียงแต่ว่าความรู้สึกแรกมากกว่า
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูในโซนครัวบ้าง
ครับ
ตรงนี้จะเริ่มเห็นสีสันแล้ว
ครับ
ในเรื่องของโทนสีต่างๆอันนี้คุยกันยังไงเพราะเราอยู่กันสี่คนในบ้าน
<laughs> ครับ อันเนี้ยคือผมมาชอบสีเขียวนี้อยู่แล้วผมก็เลยบอกว่าผมอ่ะขอแต้มหน่อยแล้วกันตอนแรกผมจะเอาสีให้มันเขียวใบตองอะไรเงี้ยแต่พ่อบอกว่าไหนๆจะทำอะก็เอาให้มันสุดไปเลยก็เลยขอเขียวแล้วก็ข้างในมีเหลืองแซมอะไรเงี้ยให้แบบมีตัดตัดนิดนึงใช่
ครับ อ่า ครับ อ๋อก็คือเล่นสีไปเลย่โซนนี้ก็จะสดใสขึ้นมาหน่อย
ใช ใช่
อันที่เราเห็นสีเหลืองมาแล้วมันลามไปถึงข้างในเลยไหมอะครับ
ครับ ที่จริงก็แอบซ่อนไว้ครับเพราะว่าแบบอยากให้มันแบบเปิดแล้วมันป๊อปออกมานิดนึงอะไรอย่างงี้ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นสีสันหมดเล่ย
ใช ครับผม
เออน่ารักดีเนาะมันเป็นสีสันที่ถูกซ่อนอยู่ในตู้ตรงนี้
ครับ ครับ
ขอมาดูห้องนี้หน่อยนะครับ จากพื้นเดิมที่เป็นหินขัดตอนนี้มาถึงพื้นไม้ละ
ครับผม
สำหรับห้องนี้โจทย์คืออะไรครับ
เป็นเหมือนห้องแบบเปียโนหรือว่าถ้าเกิดวันที่มันร้อนจัดเนี่ยก็คือจะมีการกั้นโซนให้แบบเปิดแอร์ได้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่ไงโอ้ยลื่นๆเลยอ่ะ
แล้วก็เนี้ยจะเป็นห้องห้องหนึ่งที่แบบถ้ามาอยู่เนี่ยจะเห็นท้องฟ้าแล้วก็มีแสงธรรมชาติเข้ามาแต่ว่าแสงมันจะไม่บาดตาเพราะมันเป็นทิศใต้แล้วมันจะอ้อมแล้วมันก็ไม่
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อมันจะไม่ได้ลงเต็มๆ
ใช่ครับ
โอเคอ๋อแต่ตรงนี้สว่าง
คือช่องเนี้ยทำให้บ้านสว่างครับผมครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถึงว่าพอพื้นทุกอย่างมันแบบเสมอกันหมดเลยจากด้านนอกเข้ามา
ใช่
ก็คือเผื่อในอนาคตถ้าเกิดมีไม้ทงไม้เท้ารถขนรถเข็นได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับให้เขาว่าเข้าถึงง่ายสุดแต่ว่าสมมุติว่าเขามันจะมีช่องเนี้ยสมมติว่าผมกับน้องเข้ามาตอนกลางคืนเขาจะอ่ะพอเห็นว่าเออเปิดดูว่ารถมาแล้วก็เลยแต่ว่าถ้าเกิดดึกเกินเขาก็ปิดมูลีได้อะไรอย่างเงี้ย
รถมาแล้วนะ ก็เป็นส่วนตัวไป
ใช่
ก็ดีเพราะว่าห้องผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆอยู่ชั้นล่างเนี่ยมันจะสะดวกมากเผื่ออีกหน่อยในอนาคตอายุมากขึ้นไม่ต้องเดินบันไดด้วย
ครับ อืม ครับผม
อ๋อแล้วมันก็อยู่ในระยะที่แบบเข้าบ้านปุ๊บ
ใช่
ก็คือเข้าทางนี้ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วประตูอะไรนี่คือสองฝั่งนี้คือ
อ๋อก็จะมีฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำในตัวของของห้องนี้ครับแล้วอีกอันหนึ่งอะก็จะเป็นส่วนของสวนที่เป็น
อ๋อครับ
setback ของอาคารนะครับสองเมตรก็คือแบบเหมือนพ่อเขาเขาตื่นมาเนี่ยเขาอยากจะไปกินกาแฟตรงนี้เขาก็แบบเดินไปตรงนี้ก่อนใช่ครับเลยยังไม่ต้องไปข้างนอกก็ได้
ว้าว ครับ เขาออกไปได้เลย อ๋อก็เป็นเหมือนประตูส่วนตัวของห้องเขาเอง
ใช่ครับผม
เอ้ยน่ารักเลยครับออกไปก็เจอสวนด้วย
ครับผม
เป็นไอเดียที่ดีนะครับห้องผู้ใหญ่จริงๆอยู่ชั้นล่าง
ครับ
เผื่อในอนาคตสบายๆเลยเซตให้เรียบร้อยแล้วก็ทางเข้าอย่างที่บอกว่ามันไม่ควรมีพื้นต่างระดับหรือมีอะไรที่มันเป็นตัวหนอนอะไรไปคั่น
ใช่ ครับ ครับผม
การใช้งานมันจะง่ายขึ้นแต่เราเห็นห้องคุณพ่อคุณแม่แล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้องสาวกับห้องของคุณเตยบ้างนะครับ
ครับ
ไปครับเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ
ได้ครับ
โอ้อันนี้ก็มีเป็นแบบโซนของสะสม
ครับ
นี่เรามีอยู่สองห้องเราไปห้องคุณเตยก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคนี่ห้องของนักออกแบบแล้วก็เจ้าของบ้านของเรานะครับ
ครับ
จริงๆแล้วบอกว่าห้องคุณเตยเนี่ยเป็นห้องที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่เลย
ใช่ครับ
มันเป็น feel เหมือนเวลาเราไปอยู่หออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นหอที่ห้องเนี่ยเพดานสูงแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ
ทุกอย่างจัดได้น่ารักมาก
ก็คือคิดว่าเราอ่ะอยากได้โถงที่มันสูงนี่ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าผมยอมลดห้องตัวเองแล้วเพื่อให้มีพื้นที่แบบ
ครับ อืม
double volume ในบ้านดีกว่า
จริงๆห้องคุณเตยอ่ะจะทะลุตีไปตรงนี้ก็ได้จะได้พื้นที่อีกเท่านึงอ่ะ
ครับ ใช่แต่คืออนาคตเนี่ยถ้าผมอยากเพิ่มเนี่ยผมก็แค่วางพื้นสำเร็จให้วางบนหัวคานนั้นแล้วก็ขยายห้องต่อได้เลยใช่
ไปได้เลยทุบผนังนี้ออกออกไปได้เลยแต่จริงๆแล้วอ่ะการใช้ชีวิตอ่ะมันเพียงพอแล้วอ่ะเท่านี้
ใช่ครับอืม ครับใช่ก็ขึ้นมานอนแล้วก็เดี๋ยวก็ลงไปเจอพ่อแม่แล้วก็ไม่
เพราะกิจกรรมเราจะอยู่ข้างล่างเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แต่ว่าความชอบของเขาก็ยังอยู่นะเขียวเขาเนี่ยเป็นเขียวที่ชอบจริงเพราะว่าไม่ได้อยู่แค่ข้างล่างมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ <chuckles> ครับผม
การตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เราเลือกยังไงบ้าง
อ่าอันนี้ก็คืออยากให้มันดูเหมือนแบบลอยตัวทุกอย่างแบบของให้แบบเยื่อนได้หรือแบบถ้าเกิดอนาคตอยากปรับเปลี่ยนก็คือแบบอย่างเงี้ยก็จะมีล้ออะไรเงี้ยคือแบบอยากให้
ครับ เออจริง
มัน flexible อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยหมดเลย
ใช่ครับ
ปรับเปลี่ยนโทน ปรับเปลี่ยน mood ได้หมด
ใช่
แต่จริงๆ ทุกอย่างอะฟังก์ชันมันครบนะ เราสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้ นอนดูทีวี มีตู้เสื้อผ้า ซึ่งแบบสบายๆ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ห้องเล็กๆเนี่ย แต่ว่ารู้สึกไม่เล็กเนี่ย มันมีวิธีก็คือการที่เราติดหน้าต่างรอบด้านแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เนี่ยมีรอบด้านเลยอย่างนี้แล้วก็สามารถเปิดไปได้ใช่ป่ะคุณเตย
ใช่ครับก็เหมือนเราขยายพื้นที่โดยใช้แบบช่องพื้นที่อย่างเงี้ยให้ห้องมันไม่รู้สึกแคบเพราะเราไปห้องแบบทึบเนี่ยไม่มีแสงเนี่ยเรารู้สึกว่าห้องอะมัน
มันอึดอัดละ
อึดอัดใช่ก็เลยคิดว่า
ต่อให้ใหญ่กว่านี้ก็เถอะ
ใช่ครับ
เนี่ยฝั่งนี้ก็สามารถเปิดได้แบบเต็มๆ รับแดดรับอะไรก็อาจเลือกได้ ช่วงเวลาไหนยังไงต้องการแดดมากแดดน้อย
ครับผม ครับเชิญเลยครับ
โอ้โห นี่คือห้องผู้หญิงจริง
ครับ
ห้องผู้หญิงเลย
ครับ
น่ารักดีแต่ห้องนี้มีพื้นที่กว้างกว่า
ใช่ครับ
คุณเตยเล่าให้ฟังหน่อยในการดีไซน์ห้องนี้โจทย์เป็นยังไงหน้าตาออกมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อโอเคพวกเนี้ยพอเป็นห้องน้องสาวนะครับมันจะมีของเก็บเยอะแล้วก็จะแบบอยากให้ห้องผู้หญิงอะของจะเยอะแต่ว่าอยากให้
ครับ ของผู้หญิงเนาะ
ใช่ของจุกจิกก็เคยมีตู้ให้เขาเยอะหน่อยทุกทั้งสองด้านแล้วก็บางทีน้องเขาจะแบบแต่งตัวเขาก็อยากขอกระจกบานเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ผมชอบความที่มันเป็นเหมือนกับเหมือนบ้านนอร์ดิกนิดนึงอะเป็นจั่วขึ้นมา
เป็นจั่วใช่ครับ ครับผม
มาบ้านคุณเตยวันนี้นะครับรู้สึกว่าเป็นบ้านที่น่ารักมากเป็นบ้านที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัวจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
โบชอบที่ทุกคนจะมีพื้นที่ของตัวเอง และก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันด้วย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
จำได้ว่าเด็กๆ คุณพ่อก็จะบอกว่าจริง ๆ ก่อนที่เราจะไปนอนอ่ะทุกคนควรจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก่อนน่ะ
ครับ
และบ้านหลังนี้ก็คือเป็นแบบนั้นจริงๆ และในมุมของนักออกแบบแล้วก็เจ้าของบ้านอย่างคุณเตยล่ะครับมันตอบโจทย์ไหมอย่างที่เราตั้งใจไว้
ทุกคนเนี่ยหลังจากแบบเสาร์อาทิตย์หรือเลิกงานเขาก็จะมารวมตัวกันที่โถงกลางก่อนแล้วก็แยกย้ายใช่แต่เขาจะมีแบบไม่ชินนิดหนึ่งก็ว่าที่แบบกระจกมันเยอะอะไรเงี้ยความปลอดภัยมันเพียงพอไหมแต่พออยู่ไปเขารู้สึกว่าเออที่จริงมันเพียงพอนะเพราะที่จริงอ่ะกระจกใสมันไม่ได้มีเยอะมันมีตัวขุ่นอ่ะช่วยทำให้มีความเป็นส่วนตัวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ารวมๆโอเคอยู่ครับ
อย่างที่ตั้งใจไว้เลย ครับ อืม ครับ ครับ เนาะเป็นบ้านที่น่ารักมากแล้วก็โปร่งโล่งสบายเป็นบ้านที่โบว่าไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาเนี่ยทิศทางลมทุกอย่างมันแบบมันไหลเวียนดี
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดูสว่างตลอดเวลา เป็นบ้านที่อยู่แล้วผมว่าอบอุ่นแน่นอน
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเตยเจ้าของบ้านและก็นักออกแบบของเราด้วยนะครับจากวิทินายสตูดิโอนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะคุณเตย
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ